มันเป็นเรื่องปกติของคนที่ยังไม่ใช่อริยบุคคลที่ยังอาจจะต้องพึ่งสิ่งภายนอกเนี่ย ผมก็อาจจะบอกว่าขอก็ขอให้ถูกเรื่องถูกคน ชาวพุทธเราหลายคนบางทีก็ยังไหว้พุทธเจ้าแบบไหว้ผีบนว่าเดี๋ยวจะเอาไข่ต้มมาถวายเอานางรำมาถวายเราไปขอความรักกับเทพที่เป็นผู้ควบคุมการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันตรงวัตถุประสงค์ไหมล่ะพี่หนุ่ม
กามเทพเนี่ยเป็นทางฝรั่งนะ
ฮินดูก็มีกามเทพตรีมูรติที่อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์จริงๆไม่ใช่พระตรีมูรติครับพี่หนุ่มแต่เป็นพระศิวะปางหนึ่ง
ถือเป็นการขอกับซุปเปอร์เทพเลยนะคือสูงสุด
มันผีพราหมณ์พุทธปนๆกันเนาะถ้าเราไปไหว้ถูกองค์เนี่ยก็ยังมีมูลเราเรียกกันสี่แยกมหาเทพเนี่ยมันเป็นการปะทะกันของความเชื่อ
เหรียญหล่อเจ้าสัวรวยเหนือดวงปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหากจะกล่าวถึงพระเครื่องที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณที่โดดเด่นด้านเงินทองโชคลาภและค้าขายจนได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยก็ต้องยกให้เหรียญเจ้าสัวโดยแรกเริ่มเดิมทีนั้นปฐมบทกำเนิดของเหรียญเจ้าสัวได้แก่หลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วซึ่งเดิมทีเหรียญทรงนี้ยังไม่มีชื่อเรียกแต่อย่างใดแต่เมื่อผู้คนนำไปบูชาแล้วต่างร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าจึงได้รับการขนานนามยกย่องให้ชื่อว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวพุทธคุณเหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญเชื่อกันว่าผู้ที่ห้อยบูชาเหรียญเจ้าสัวแล้วทำมาหากินด้วยความตั้งใจก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกคนผู้ที่มีเหรียญนี้ไว้ล้วนแล้วแต่อุดมด้วยโชคลาภทรัพย์สินพูนทวีมีฐานะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์โดยเหรียญเจ้าสัวรวยเหนือดวงรุ่นนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้ให้ความเมตตาในการออกแบบจรดยันประดับด้านหลังเหรียญเป็นกรณีพิเศษและยังปลุกเสกเดียวให้เป็นการเฉพาะอีกด้วยทั้งนี้เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการบูชาไปบูรณะเสนาสนะต่างๆของวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นวัดในถิ่นทุรกันดารและขัดสนเป็นอย่างมากนอกจากเหรียญรุ่นนี้จะปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาแล้วยังได้รับการปลุกเสกรวมกว่าหกวาระโดยพระเกจิคณาจารย์อีกกว่ายี่สิบรูปอาทิหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมและวาระสุดท้ายพิธีเสาห้าส่งท้ายปีมังกรเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนซึ่งลายยันพระคาถาที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเลือกมาใช้ประทับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้คือยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ซึ่งเป็นทรงน้ำเต้าโดยหลวงปู่บอกว่าทรงน้ำเต้าดูดทรัพย์ดูดโชคลาภดูดเงินทองใครมีไว้บูชาจะได้เป็นเจ้าสัวสมชื่อรวยเหนือดวงรวยเหนือใคร มีชัยเหนือทุกคน และคำว่ารวยเหนือดวง นามมงคลจากหลวงปู่ศิลา คือรวยกว่าที่โชคชะตากำหนด ใครเกิดมายากจน ก็ขอให้ร่ำรวย นี่คือวาจาสิทธิ์จากพระอริยะเหนือโลก หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สนใจบูชาเหรียญเจ้าสัว รวยเหนือดวงได้ที่ ไลน์ แอท เอส แปดแปดแปดเก้า หรือคงกระพันสโตร์
โอ้สวยสดงดงาม
พระธาตุที่อาจารย์ดนัยกรุณาให้ผมมา ผมก็
ขนลุกเลยครับพี่หนุ่มสวยงาม มาก
<laughs> ครับก็บูชาท่านที่นี่ทุกวันนะฮะแล้วก็
ๆครับ
เสร็จปุ๊บผมก็จะนั่งสวดมนต์
อ่านี่เอาอาสนะมาปู
แล้วก็ ใช่แล้วก็ทำสมาธิ
ครับ
ตามเท่าที่มีเวลาครับ แล้วก็เครื่องหอมต่างๆแม่บ้านก็จะเป็นคนเตรียมให้
ครับ ดีครับพี่หนุ่ม
ตลอดครับ
อนุโมทนาครับพี่หนุ่มวันนี้สุดยอดเลยครับบูชาได้
<laughs> ครับ
เหมาะสมมาก
สวยนะอาจารย์
ครับ มีพลังดีด้วยพี่หนุ่ม
นะฮะ
ฮะรู้สึกปีติเลยเกิดขนลุกตั้งแต่เห็นเลยฮะ
อืม ครับ ได้รับพระธาตุจากอาจารย์มานะผมก็ทำการเรียกว่าบูชาอย่างดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมก็พยายามที่จะสวดนะสวดมีคาถาบูชาพระธาตุแต่เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำดีกว่าว่าจริงๆถ้าเราจะ
ครับ ครับพี่
บูชาพระธาตุเนี่ยเราต้องสวดบทไหนบ้างครับอาจารย์
ครับจริงๆต้องแยกเป็นสองส่วนก่อนพี่หนุ่มสำหรับคนที่ยังไม่มีพระธาตุเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อก็มันจะมีบทอัญเชิญพระธาตุซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเราได้พระธาตุมาแล้วเนี่ยจริงๆก็คือเราทำการบูชาได้หลายแบบหนึ่งก็คืออามิสบูชา
ครับ
นะฮะเอาดอกไม้ของหอมมาบูชาแล้วก็สวดมนต์ภาวนาซึ่งบทสวดทั่วไปที่ควรจะสวดพื้นฐานอยู่แล้วก็คือการ
ครับ
บูชาพระรัตนตรัย
ครับ
นะครับบทอิติปิโสก็ได้นะครับหรือว่าก็เจริญพระปริตร
ครับ อื
อันใดอันหนึ่งก็ได้ตามสถานการณ์ที่
มครับ อิติปิโสเนี่ยดีเพราะจำได้
<laughs> ครับ
จำได้แต่พระปริตรเนี่ยต้องดูล่ะ
ใช่ อ่าพระปริตรก็จะมีหลายแบบซึ่งในหนังสือนี้ก็จะบอกว่าในวาระไหนเราควรสวดอะไร
ครับ
หรือถ้าเป็นวันพระใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนหลวงพ่อจรัญท่านก็เคยสอนฮะพี่หนุ่มว่าให้สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งจริงๆในหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกหมดละว่าควรสวดบทอะไรอย่างไรเมื่อไหร่ครับทีนี้นอกจากอามิสบูชาก็ยังมีการปฏิบัติบูชาครับพี่หนุ่ม
ครับครับ ครับ
ถ้าเรามีพระธาตุอยู่ในบ้านเราอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นห้องพระเล็กๆหรือเป็นเปลี่ยนเป็นวัดเล็กๆเออเรามีโอกาสเราก็ไปเจริญสมาธิไปปฏิบัติวิปัสสนาใช่ไหมฮะเดินจงกรมนั่งสมาธิ
ครับ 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 ครับ
อย่างนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติบูชา
ทำอยู่ครับทำอยู่นะก็หวังว่าสิ่งที่ทำจะถูกต้องอาจารย์ครับมี เอฟ ซี หลายท่านก็ถามกันเข้ามาเยอะ
ครับ
เรื่องของการกราบไหว้บูชา
ครับ
นะครับในปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่ากระแสของการหาสิ่งยึดเหนี่ยวในการไม่ว่าจะเป็นทำมาหากินเรื่องของความรักความสำเร็จในชีวิตต่างๆก็จะไปขอจากทวยเทพต่างๆผมยกตัวอย่างเช่นนะพระพิฆเนศ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะพระลักษมี
ครับ
นะครับหรือว่า พระอินทร์พระพรหมต่างๆ อันนี้อาจารย์มองยังไงครับเรื่องนี้
ก็กลับไปที่เราคุยกันแต่แรกว่าจริงๆเนี่ยวิธีคิดแบบคนในภูมิภาคเราเดิมที่อยู่ใน
ครับ
ดี เอ็น เอ เรามานานมากเนี่ยเราก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นภูเขาต้นไม้อะไรก็
ครับ ครับ ครับ
แล้วพอศาสนาที่เป็นระบบขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นฮินดูหรือพุทธเข้ามาเนี่ย
ครับ
ด้วยความที่รากเหง้าของเรายังเคยนับถือผีอยู่ใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ครับ
การที่จะไปไหว้เทพเหล่านี้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะขยับจากผี
ครับ ครับ
ที่อาจจะไม่อยู่ในสารบบมาไหว้เทพที่เป็นระบบขึ้น
ครับ
หรือแม้กระทั่งพุทธเจ้าเองอะพี่หนุ่มบางทีชาวพุทธเราหลายคนบางทีก็ยังไหว้พุทธเจ้าแบบไหว้ผี
ครับ ครับ
ก็คือเราไปบนบานศาลกล่าวกับพุทธเจ้าใช่ไหมพี่หนุ่มเช่น
ครับ ครับ
ขอให้ลูกช้างหายป่วยขอให้ลูกสอบติดนั่นนู่นนี่แล้วเราก็บนว่าเดี๋ยวจะเอาไข่ต้มมาถวายเอานางรำมาถวายซึ่งมันก็ย้อนแย้งกับคำสอนพุทธเนาะที่
ครับ
พุทธเจ้าเองก็เป็นศาสดาที่สอนเราพึ่งตัวเองไม่ได้ขอบันดาลอ้อนวอนอะไร
ครับ
เพราะว่าพระเจ้าคงไม่ตัดให้เราทำความเพียรไม่ต้องเจริญมรรคมีองค์แปดละ
ครับ ครับ
ก็ประทานมรรคผลนิพพานให้เลยก็หมดเรื่องแต่เนี่ยมันก็คือวิธีคิดแบบที่มันฝังอยู่ในจิตใจเราใช่ไหมครับทีนี้ถ้าจะเป็นพุทธอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วถ้าเราไปไหว้เทพไปคิดว่าเทพดลบันดาลให้หรือยิ่งใหญ่ที่สุดอันเนี้ยถ้ามองในกรอบของพุทธเนี่ยก็อาจจะผิดหลักการที่เราไปไหว้เทพเห็นว่าสิ่งอื่นเนี่ยดลบันดาลอะไรได้ก็อาจจะทำให้ไตรสรณคมเราขาดเพราะว่าคนที่เป็นพุทธเนี่ยจริงๆก็คือต้องถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันสูงสุดซึ่งจริงๆพุทธเจ้าเนี่ยพูดถึงขนาดว่า
ครับ ครับ
ผู้ใดเนี่ยแม้เกาะชายจีวรพระองค์ร้อยปีนะพี่หนุ่มแต่ผู้นั้นน่ะไม่เห็นธรรม
อืม
ผู้นั้นไม่ชื่อว่าเห็นตถาคตเลย
ก็จริง
ขนาดนั้นเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเราถอยจากความเป็นพุทธบริสุทธิ์เลยเนาะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเรายังอ่อนแอเราต้องการขอซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของคนที่ยังไม่ใช่อริยบุคคล
ครับ
ที่ยังอาจจะต้องพึ่งสิ่งภายนอกเนี่ย ผมก็อาจจะบอกว่าขอก็ขอให้ถูกเรื่องถูกคน การไปไหว้เทพปัจจุบันบางทีแม้กระทั่งเราไปไหว้เนี่ยเราก็อาจจะไปไหว้ไม่ถูกเรื่องไม่ถูกคนยกตัวอย่างอะไรพี่หนุ่มเอาที่ฮิตติดลมบนเลยนะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ครับ
ที่เราบอกว่าเราไปไหว้ตรีมูรติเนี่ย
ครับ
แล้วเราไปขอความรักเนี่ยอันนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
อันเนี้ยก็ผิดผิดไม่ถูกที่เออไม่ถูกที่ถูกทาง
ผิดที่ เพราะอะไรฮะ เพราะพระตรีมูรติเนี่ย
อันดับแรกเนี่ยตรีมูรติเนี่ยเป็นมหาเทพสูงสุดของฮินดูซึ่งมาจากแนวคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศาสนาพราหมณ์เดิมเนี่ยก็คือพระพรหม
ครับ ครับ
พระนารายณ์หรือพระวิษณุ
ครับ
นะครับแล้วก็พระศิวะ
ครับ
ซึ่งสามเทพองค์นี้ก็คือพระพรหมเป็นผู้สร้างนารายณ์หรือวิษณุเป็นผู้รักษาแล้วก็ศิวะก็เป็นผู้เทพแห่งการทำลายล้าง
ครับ ครับ
ฉะนั้นตรีมูรติพูดง่ายๆก็คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราไปขอความรักกับเทพที่เป็นผู้ควบคุมการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ครับ
มันตรงวัตถุประสงค์ไหมล่ะพี่หนุ่ม
ไม่ตรงเท่าไหร่นะไม่ตรงเท่าไหร่แต่ว่าถือเป็นการขอกับเรียกว่าซุปเปอร์เทพเลยนะคือสูงสุดของเทพของฮินดู
มันก็ถูกไหม อ่า ซึ่งจริงๆถ้าถ้าจะขอเนี่ยน่าจะขออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าความรัก
ช่วยทำลายล้างความรักที่ไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีของคู่ชีวิตแฟนเราออกไปไอ้ประเภทออกไปกินเหล้ากลางคืนไม่ยอมกลับบ้านกลับบ้านเลทไปติดผู้หญิงคนอื่นความไม่ดีขอให้พระศิวะทำลายซะ
อ่า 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 อ่าอย่างนั้นพอพอเข้าทาง
และให้พระพรหมเนี่ยสร้างนิสัยที่ดีความรักความดูแลเอาใจใส่เราสนใจเราบ้าง
อืมอืม อ่าอ่า
กลับมาเนี่ยพาเราไปดูหนังบ้างดูแลเราบ้างแบบนี้ได้ไหมฮะ
อันนี้พอเข้าทางหน่อย พอเข้าทาง
<laughs> เพื่อความสบายใจนะ
อ่าอ่า
บอก เอฟ ซี เผื่อบางคนเนี่ยก็คือชอบไปขอชอบไปไหว้เนี่ยพี่หนุ่มพยายามพยายามเคลียร์อาจารย์ดนัยให้แล้วนะเเพื่อเพื่อให้เข้าทางนะให้เข้าทาง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ แต่อย่างนี้พี่หนุ่มถ้าสมมติว่าขอความรักจากมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยตรงวัตถุประสงค์เพราะมหาเทพถ้ามีเรื่องต้องดูแลรักษาซึ่งความรักจริงๆมีเทพประจำหน้าที่อยู่แล้ว
อืม คือเทพ
กกามเทพไงพี่หนุ่ม
อืมก็จริง
หรือถ้าเป็นฝรั่งก็คือคิวปิดใช่ไหม
เออคิวปิดกามเทพเนี่ยเป็นทางฝรั่งนะ
เออ ฮินดูก็มีกามเทพครับพี่หนุ่ม
ฮินดูมีเหรอฮะโอ
มีครับ
้
ทีนี้อย่างนี้ฮะมากไปกว่านั้นตรีมูรติถ้าพี่หนุ่มไปสังเกตเทวรูปที่อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ครับ
มีห้าหน้านะครับฉะนั้นไม่ใช่ตรีมูรติเพราะตรีมูรติมีสี่หน้า
ครับครับ อ้าวแล้วทำไมเราไปเรียกท่านอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมาจากอย่างไรแต่จริงๆเนี่ยองค์เทพองค์เนี้ยเป็นเทพประจำวังเก่าซึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์เก่านี่เป็นวังเพชรบูรณ์
อืม ฮะ ครับ
ซึ่งมีเทวรูปอยู่แล้ว
อืม
แล้วคนที่เอามาสร้างก็คือสร้างเหมือนล้อตำนานเดิมที่เทพองค์นี้เคยอยู่ในวังอันนี้จริงๆนักวิชาการหลายท่านเนี่ย
ครับ
ออกมาพูดเรื่องนี้เยอะมากนะครับก็ขออุทิศความดีอันนี้ให้อาจารย์ตุลศิษย์รุ่นน้องที่เสียชีวิตไปไม่นานเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อจันตุล
อาจารย์ตุลคมกฤษอุยเต็กเข่ง
อ๋อที่ นะอ๋อฮะ
อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่พูดเรื่องนี้บ่อยๆมากว่าตรีมูรติที่อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์จริงๆไม่ใช่พระตรีมูรติครับพี่หนุ่ม
ครับ ครับ ครับ
แต่เป็นพระศิวะปางหนึ่ง
อืม
ที่เรียกว่าพระสัทธาศิวะหรือพระปัญจศิวะมุขขี
ครับ
ปัญจศิวะมุขขีคืออะไรมุขขะแปลว่าหน้าใส่อีปัจจัยว่าผู้มีหน้า
ครับ ครับ
ปัญจะ ก็คือห้าถ้าพี่หนุ่มไปสังเกตเราลองเดินดูก็ได้ก็จะมีสี่หน้าครบแล้วก็มีพระเศียรอีกอันหนึ่งเป็นห้าหน้า
ครับ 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 ปัญจศิวมุขี
หรือพระสัทธาศิวะ
อืม
นั่นเป็นเทพแห่งการทำลายล้างพี่หนุ่ม
ครับ
เราไปขอความรักจากเทพแห่งการทำลายล้างแล้วก็
ครับเป็นปางหนึ่งของพระศิวะถูกไหมฮะอืม
ใช่ถูกต้องแล้วพระศิวะเนี่ยเป็นคนเผากามเทพตายซะด้วยซ้ำ
โอ้โห
<laughs> นั้นเราไปขอความรักจากเห็นไหมพี่หนุ่ม
จะแก้ยังไงดีเรื่องนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแก้ให้ยังไง
ถึงบอกว่าเราจะไปขอเนี่ยเรายังขอไม่ถูกองค์เลยอะ
ฮะ จะไปไหว้ท่านขอเรื่องความรักเนี่ยก็ขอให้แบบ แบบที่พี่หนุ่มคิดเมื่อกี้นะ
พอพอได้ครับพี่หนุ่มเพราะท่านเป็นเทพแห่งการทำลาย
ถ้าทำลายไงทำลายนิสัยไม่ดีของแฟนเราของคู่ชีวิตเรา
ลูกศิษย์ผมพอพอผมสอนเรื่องนี้ลูกศิษย์ก็บอกนั้นอย่างนี้อาจารย์หนูจะไปขอว่าให้พระศิวะทำลายความโสดของหนู
<laughs> อ่าอย่างเงี้ย
เออก็ฉลาดไปได้
ก็ได้
<laughs> โอเค
แล้วก็จริงๆถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะแอบข้ามมาไหว้พระลักษมีหน่อย
อืมถ้าจะเอาตามความเชื่อของฮินดู
เพราะว่า ความรักนี่น่าจะตรง
ใช่พระลักษมีที่อยู่เกสรพลาซ่าเนี่ยเทพแห่งความรักก็ได้ครับจริงๆเรื่องตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันส่วนหนึ่งก็เป็นการแก้เรื่องฮวงจุ้ยพี่หนุ่ม
อืม เหรอมันเริ่มจากยังไงอาจารย์เริ่มจากอะไร
จริงๆก็อาจจะต้องปูความตั้งแต่เท้าความตั้งแต่สมัยสร้างพระพรหมเอราวัณใช่ไหม
นะพระพรหมน่าจะมาก่อน
ใช่ไหมพระพรหมมาก่อนเพื่อนเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยพี่หนุ่มก็น่าจะทราบดีตอนที่จะสร้างโรงแรมเอราวัณก็เหมือนมีอุปสรรคขัดข้องอ่านั่นหลวงสุวิชานใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดท่านก็ใช้ตำราโหราศาสตร์ท่านเนี่ยแล้วก็สร้างพระพรหมขึ้นมาเพื่อแก้อุปสรรค
อืม ปัญหาเยอะ ครับ ครับ ครับ
ทั้งปวงซึ่งเอาเข้าจริงอย่าลืมว่าพรหมเนี่ยก็เป็นเทพสูงสุดของศาสนาฮินดูคนในฮินดูเขาก็ไม่ได้ happy นะที่เราไปลดค่าพระพรหมเหลือแค่เท่ากับศาลพระภูมิอะพี่หนุ่ม
อ๋อเล็กๆอืม
ใช่เพราะว่านี่คือเทพผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งในสามตรีมูรติเลยถูกไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้พอเกิดพระพรหมขึ้นมาเนี่ยตรงตรงบริเวณนั้นเนี่ยเท่าที่รู้มาก็เป็นเรื่องการแก้ฮวงจุ้ยกัน
ครับ
นั้นเมื่อก่อน World Trade ยุคเราเป็น World Trade นะก่อนจะเป็น Central World ก็เลยเอาพระสทาศิวะเนี่ยเหมือนจะไปประจันหน้ากับพระพรหม
ครับ
แล้ว เราก็เห็นอยู่ว่าบริเวณนั้นก็เกิดความวุ่นวายหลายครั้งมีโดนเผาด้วยอะไรก็มีการแก้ฮวงจุ้ยอะไรกัน
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันผมเข้าใจว่าเดิมเนี่ยเมื่อก่อน เป็นไงฮะตรงข้ามเกสรพลาซ่าก็เป็นโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ ครับ
ซึ่งมีเทวรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่
ครับ
ฉะนั้น เกสรพลาซ่าก็เลยสร้างพระแม่ลักษมีขึ้นมาเพื่ออะไรฮะเพื่อเอาภรรยามาปราบสามี พี่หนุ่มเห็นไหมจริงๆมันเป็นเรื่องการแก้ฮวงจุ้ยกัน
เออ เออผมไม่เคยคิดเรื่องนี้เออ
อ่าแต่ว่ามันกลายเป็นว่า
ฮะ
พระแม่ลักษมีก็ซึ่งจริงๆท่านก็เป็นเทพแห่งความรักในมุมมองฮินดูใช่ไหมเทพแห่งความมั่งคั่งซึ่งก็ก็เหมือนจะได้ผลนะเกสรพลาซ่าก็เหมือนกลับมาฟื้นคืนชีพใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ครับ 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 ก็จริง
นี้ถ้าเราเลยไปอีกนิดนึง
ครับ
ตรงอมรินทร์พลาซ่าเมื่อก่อนก็มีพระอินทร์
ครับ พระอินทร์
เห็นไหม
อมรินทร์
อ่าอมรินทร์ใช่ไหมเป็นท้าวสักกะเทวราช
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งตรงข้ามเป็นโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนก็ดูจะ drop ๆไปนิดนึงแต่ตอนหลังคงมีคนแนะนำแหละ
ครับ ครับ
ให้สร้างนารายณ์ทรงสุบรรณ สุบรรณก็คือพญาครุฑ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วตามตำนานเทพฮินดูก็คือรบเสมอกับพระอินทร์
ครับ
นั้นจริงๆเนี่ยมีแค่ครุฑก็รบเสมอพระอินทร์แล้ว
ครับ
นี่เอาพระนารายณ์มาข่มอีกปัจจุบันอมรินทร์ก็เหมือนกันเลยพี่หนุ่มใช่ไหมถูกถูกเกสร
<laughs>
เทคโอเวอร์ไปใช่ไหมอินเตอร์คอนก็เจริญรุ่งเรืองดี
ครับ ครับ
ส่วนตรีมูรติที่เราเข้าใจว่าตรีมูรติจริงๆก็คือพระศิวะ
ครับ
ถ้าพี่หนุ่มสังเกตนอกจากมีตรีมูรติมีพระคเนศซึ่งเป็นลูกชายมาอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับ
ตรงข้ามเนี่ยบิ๊กซีก็แก้ฮวงจุ้ยด้วยกันเอาเทพอะไรมาพี่หนุ่มทราบไหม
ไม่ทราบฮะ
เอาพระแม่ปราวตีก็คือชายาของพระศิวะมาสร้างตรงข้ามเพื่อข่มกัน
โอ้ เอาชายามาข่มเลยอืม
ใช่นั้น ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสี่แยกตรงนั้นน่ะเราเรียกกันสี่แยกมหาเทพเนี่ยมันเป็นการปะทะกันของความเชื่อ
ครับ
ถ้าเราไปไหว้ถูกองค์เนี่ยนะเราไปขอเทพที่ถูกองค์ซึ่งโอเคอย่างที่บอกชาวพุทธเราเนี่ยมันผีพราหมณ์พุทธปนๆกันเนาะแต่องค์ตรีมูรติเนี่ยเป็นองค์ที่น่าจะไม่ตรงอะเอาองค์อื่นนี่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะองค์ตรีมูรติเพราะว่าหนึ่งไม่ใช่ตรีมูรติสองเป็นพระศิวะ
ครับ ครับ
สามเราไปไหว้พระศิวะ
ผู้ทำลาย
ผู้ทำลายกามเทพด้วย
<laughs>
ในวันแห่งความรักของศาสนาคริสต์พี่หนุ่ม
ฮะ
ถูกไหมส่วนใหญ่วันวาเลนไทน์เนี่ยไปกันเต็มเลยหน้าเซนเวิร์แล้วเอาดอกอะไรไปบูชาเอาดอกกุหลาบ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคริสต์ซึ่งจริงๆแล้วในทางฮินดูอะต้นไม้ที่เอาไว้บูชาเทพจริงๆก็เป็นต้นกะเพรานะ
ต้นกระเพรา
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าต้นกะเพราเนี่ยเคยเป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระวิษณุ
อืม เดี๋ยว
ชื่อนางตุลสีแต่ว่าตำนานเนี่ยผมอาจจะจำคาดเคลื่อนนะแต่ว่าโดยสาระก็คือ
โอ้ ครับ
นางตุลสีเนี่ยเคยเป็นชายาองค์หนึ่งของพระวิษณุ
ครับ
แล้วพระวิษณุเกิดไปหูเบายังไงไม่ทราบเป็นนึกว่านางตุลสีเนี่ยมีชู้ท่านก็เลยสาปให้นางตุลสีกลายเป็นต้นกะเพรา
โอ้
เสร็จแล้วตอนหลังเหมือนไปรู้ความจริงว่านางไม่ได้มีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆจะเสกให้นางตุลสีกลับคืนร่าง
ครับ
ปรากฏนางตุลสีไม่คืน
เพราะ
เหมือนอาจจะงอน
งอนนะ
ก็จะบอกว่าเหมือนว่าอันนี้เหมือนคล้ายๆว่าจะเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นหลังรู้ว่าเนี่ยอย่าตัดสินคนเร็วให้ต้นกะเพราเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ซื่อตรง
โอ้โห
แห่งความรักหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าให้พระวิษณุรู้ว่าเนี่ยต่อไปก็ให้คนพิจารณาให้ดีก่อนที่จะไปตัดสินใคร
ครับ ครับ โอ้โห
ด้วยเหตุเนี้ยก็เหมือนว่าต้นกะเพราก็เลยกลายเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์เวลาจะทำพิธีมงคลอะไรของประเทศอินเดียหรือพวกฮินดูเนี่ยก็จะใช้ต้นกะเพราแทน
ครับ ครับ อาจารย์เล่าให้ฟังอย่างนี้ เดี๋ยวต้นกะเพราเต็ม เต็ม
<laughs> แต่เนี่ยเราชาวพุทธนะฮะไปไหว้เทพฮินดูผิดองค์ด้วย
สี่แยกมหาเทพเลยนะ ครับ
ในวันแห่งความรักของชาวคริสต์
ครับ
โดยใช้ดอกไม้แห่งคริสต์นั่นถึงบอกว่าตอนนี้มัน beyond
ฮะ
พุทธพราหมณ์ผีแล้วมันเป็นวัฒนธรรมผสมผสานกันหมด
ครับ ถ้ามองในมุมดีนะ มองในแบบ positive ก็เป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างความเชื่อและวัฒนธรรม
ครับ
แน่นอนว่าความเชื่อความศรัทธานั้นแต่ละคนก็สามารถมีได้นะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราไม่ได้เบียดเบียนใคร และไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่ ผมเชื่อว่าก็ทุกคนก็สามารถทำได้เพื่อความสบายใจของแต่ละท่านนะฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเราพูดในมุมของพุทธนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะขอถูกองค์เนี่ยการขอก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เสมอไป
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ดนัยกำลังจะแนะนำว่าเพราะฉะนั้นการไปขอพรกับเทพเทวดาต่างๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่ขอให้ไปขอด้วยเจตนาอีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้ไปสวดอ้อนวอนเพื่อที่จะขอให้ท่านช่วยให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้
พุทธเจ้าก็พูดในหลายพระสูตรว่าถ้าการขออ้อนวอนแล้วมันได้สำเร็จเนี่ย
ครับ
ในโลกนี้ก็จะไม่มีความผิดหวังไงนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าใจอย่างที่บอกอ่าเราอาจจะไปไหว้ด้วยการที่คิดว่าเป็นการระลึกถึงคุณเทวดา
ครับ
อ่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเทวานุสติได้เพราะว่าพุทธเจ้าไม่ได้เป็นศาสนาที่สอนให้อ้อนวอน
ครับ
พุทธเจ้าบอกว่าแม้พระองค์เองก็เป็นผู้บอกทางความเพียรเป็นเรื่องที่เราต้องทำนั้นหลักพุทธง่ายๆเบื้องต้นเลยก็เริ่มตั้งแต่อัตตาหิอัตโนนาโถละตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน
หลายคนอยากทราบมากเลยเวลาอาจารย์ไหว้พระอาจารย์ดนัยอธิษฐานอะไรหรือคิดอะไรหรือขอเรื่องอะไรฮะอันนี้อยากรู้เลยแบบอินไซต์เลยพอเมื่อครู่เนี่ยพออาจารย์บอกผมนะผมเนี่ยเป็นคนเวลาไหว้พระขอพรนะก็จะไม่ได้ขอแบบขอให้ รวยขอให้อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่จะบอกว่าขอให้ผมมีสติปัญญาที่ดีแต่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไม่ได้ขอสติปัญญาก็ไม่ได้เพราะท่านให้ไม่ได้ต้องทำเอง
ครับ ครับ อ่า เอาอย่างนี้พี่หนุ่มอย่างนี้การขอเนี่ยจริงๆแล้วคือการอธิษฐานอธิษฐานเนี่ยไม่ได้แปลว่าบนบานศาลกล่าวหรืออ้อนวอนเวลาเราตั้งจิตเนี่ยไปไหว้พระเขี้ยวแก้วก็ดีไปสังเวชนียสถานก็ดีตอนที่เราตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยเราไม่อธิษฐานขอ
อื ม ครับ ครับ
แต่การอธิษฐานคือการตั้งใจมั่นพี่หนุ่มว่าเราจะทำอย่างนั้นเช่นถ้าพี่หนุ่มบอกว่าเก็ตไหมมันต่างกัน
นี่แหละ นี่แหละคือตั้งใจมั่น
ที่จะทำ
ว่าจะทำแบบนั้นเพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น
ถูกต้องครับ ถูกต้องพี่หนุ่มไม่ใช่การขอให้มีสติปัญญาแต่เราตั้งจิตว่าเราอยากจะมีสติปัญญาคือเราตั้งใจมั่นที่จะมีสติปัญญาฉะนั้นพอเราตั้งใจมั่นเหมือนเรากรอกใบสมัครแล้ว
อืม ครับ ครับ
เราก็ต้องทำเหตุไงพี่หนุ่ม
ถูกต้อง
ศึกษาพระธรรมมากขึ้นปฏิบัติธรรมมากขึ้นงั้นการอธิษฐานเนี่ยพอทำสำเร็จปุ๊บกลายเป็นบารมีจึงเรียกว่าอธิษฐานบารมีแต่ไม่ใช่ไปขอให้มีสติปัญญาแล้วก็ไม่ทำอะไร
อืมอันนั้นไม่ได้
มันก็ได้อ่ามันก็ได้แต่ตั้งจิตแต่มันไม่ได้ทำเหตุที่จะทำให้เกิดปัญญา
อันนั้นผมเข้าใจถูกละผมทำแบบอาจารย์นี่แหละเพราะว่าผมมักจะพูดเสมอว่าขอแล้วต้องกลับไปทำด้วยนะกลับไปขยันขันแข็งนะเพราะนั้นที่เราอธิษฐานว่าอยากรวย
ครับ ถูกต้อง อ่ะ
อธิษฐานว่าอยากจะเก่งอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือ
ครับ
อธิษฐานคือตั้งใจมั่นว่าจะทำสิ่งนี้ให้เกิด
ถูกต้องครับพี่หนุ่มถ้าทำสำเร็จเป็นอธิษฐานบารมี
นี่ไง
หรือบอกว่าอธิษฐานเราตั้งใจว่าอยากจะรวย
ครับ ครับ
เพื่ออะไรเพื่อจะเอาทรัพย์นี้ไปช่วยเหลือศาสนาช่วยเหลือพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่นี่คือความตั้งใจเป็นการอธิษฐานแต่ไม่ใช่ขอให้รวย
ครับ ครับ ครับ
พอตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราต้องทำยังไงพี่หนุ่มก็ทำสัมมาชีพตั้งใจประกอบอาชีพอย่างดีขยันหมั่นเพียรมีกัลยาณมิตรถูกไหมฮะแล้วมีทรัพย์ก็ไม่หลงละเลงไม่คบคนพาลอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดความร่ำรวยได้หรือทำทานการทำทานก็
ครับ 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 ครับ
เป็นกุศลหนึ่งที่จะเป็นอุปถัมภกกรรมให้เรารวย
ครับ
อย่างบางคนรู้ว่าการให้ทานด้วยธรรมทานเนี่ย
ครับ
เป็นการชนะการให้ทั้งปวง
ครับ
แล้วก็บางคนรู้ว่าการให้ทานเช่นให้พิมพ์หนังสือสวดมนต์ถวายพระไตรปิฎกเป็นการสร้างทานให้เกิดปัญญาอันนี้ก็ก็ใช่อยู่
ครับ
แต่ มันจะเกิดปัญญาไม่ได้เลยถ้าเรามัวแต่ให้บทสวดมนต์คนอื่นให้พระไตรปิฎกคนอื่นแต่เราไม่อ่านบทสวดมนต์เราไม่อ่านพระไตรปิฎกฉะนั้นมันต้องสร้างเหตุด้วยครับพี่หนุ่ม
ครับ ครับ
ทีนี้เทพฮินดูเองก็เช่นเดียวกันนะจริงๆถ้าเราเข้าใจศาสตร์ของฮินดูเขาเนี่ย
ครับ
ต่อให้เราบนบานศาลกล่าวกับเทพเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ทำความเพียรพอไม่เกิดโยคะนะฮะเทพก็อวยพรให้เราไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม
อันเนี้ยถึงบอกว่าแม้กระทั่งการอ้อนวอนจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
เทพทุกองค์ก็ให้เราไม่ได้ถ้าเราไม่ทำเหตุที่ดี
กลับมาที่คำถามครับอาจารย์ดนัย อธิษฐานอะไรครับ
<laughs> จริงๆส่วนใหญ่ก็ แน่นอนผมก็ปรารถนาที่จะสิ้นทุกข์พี่หนุ่ม
ครับ
เวลาไปไหว้พระพุทธเจ้าไหว้พระเขี้ยวแก้วเนี่ย ก็ไม่เคยขอให้รวยไม่เคยขออะไรเลยก็ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อจะขอบรรลุมรรคผลนิพพาน
ครับ อืม
แล้วก็ เวลาไหว้ทุกครั้งก็คือระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าว่าท่านเป็นศาสดาที่นำทาง
ครับ ครับ
เรามา สองพัน กว่าปีแล้วให้เราได้รับรู้สิ่งที่พระองค์สอนก็คือไหว้พระเจ้าเหมือนไหว้ไอดอลท่านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตั้งจิตที่จะขอบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วก็ถ้าจะบรรลุมรรคผลนิพพานก็ขอให้ได้ช่วยงานพุทธเจ้าจนกว่าจะถึงบรรลุมรรคผลนิพพานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอธิษฐานอยู่เสมอ
อืมเอาละครับก็เคลียร์นะเอาสิ่งที่อาจารย์ดนัยอธิษฐานแล้วก็ตั้งมั่นว่าจะทำให้สำเร็จเนี่ยก็นำไปเป็นแบบอย่างได้นะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ดนัยเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ได้รวบรวมแล้วก็เรียบเรียงบทสวดมนต์หรือว่าพุทธมนต์จากพุทธกาลก็คือบทสวดมนต์ที่ใกล้เคียงสมัยพุทธกาลมากที่สุดเนี่ยให้ไว้กับเรานะเนี่ยเป็นบทสวดมนต์ที่ผมตามหามาทั้งชีวิตเลยนะครับซึ่งก็อยากให้
ครับ
เอฟ ซี นะเอาไปสวดดูเป็นบทสวดมนต์ที่น่าจะถูกต้องที่สุด
ครับ
นะครับเป็นภาษาบาลีที่เรียกว่าถูกต้องที่สุดละนะฮะ
เป็นบาลีสะกดไทยที่ทุกท่านอ่านได้ง่ายครับพี่หนุ่มไม่ใช่เป็นบาลีแบบสะกดยากด้วย
ครับพอเวลาที่สะกดแล้วก็อ่านออกมาเนี่ยก็จะได้ออกเสียงคล้ายนะในสมัยพุทธกาลมากที่สุดแล้วก็มีคำแปลให้เลยบทสวดเนี้ยหมายความว่าอะไรสวดในวาระไหนสวดในโอกาสไหนสวดเพื่ออะไรอย่างง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับก็สั่งได้แล้วนะฮะทางคงกระพันสโตร์นะครับรีบหน่อยนะครับมีจำนวนจำกัดบอกตรงๆว่ายอดจองนี่แบบถล่มทลายจริงๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ดนัยมากๆเลยนะครับที่เรียกว่ามาให้ความรู้แล้วก็มาพูดคุยกันกับ
ยินดีครับพี่หนุ่มครับ
เอฟ ซี ครั้งนี้ก็เป็นซีซั่นที่สามแล้วและหวังว่านะในซีซั่นต่อไปอาจารย์จะสละเวลามาให้พวกเราอีกนะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับ ยินดีครับพี่หนุ่มครับอนุโมทนาบุญครับพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณครับ ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ